รู้ทันโรค
คุณหมอคะ อยากรู้ว่ามะเร็งอะไรน่ากลัวที่สุดคะ
อ๋อรู้สิครับ เดี๋ยวหมอจะเฉลยตอนท้าย แต่ตอนนี้เรามาพูดถึงมะเร็งที่พบบ่อยในผู้หญิงไทยมากที่สุด นั่นคือมะเร็งเต้านม นี่เป็นเต้านม เดี๋ยวหมอจะสาธิตวิธีการตรวจมะเร็งเต้านมด้วยตนเองนะครับ เริ่มจากวางมือข้างที่ต้องการตรวจไว้หลังศีรษะ หลังจากนั้นก็ใช้นิ้วมืออีกข้างหนึ่งกดบริเวณเต้านม เริ่มตั้งแต่ด้านนอกเข้าหาด้านในแบบก้นหอยอย่างนี้นะครับ ผู้หญิงที่อายุเกิน ยี่สิบ ปีขึ้นไปควรจะตรวจทุกเดือน ถ้าพบมีก้อนผิดปกติที่เต้านม ควรจะรีบปรึกษาแพทย์ทันที เพราะในความคิดของหมอ มะเร็งที่น่ากลัวที่สุดก็คือมะเร็งซึ่งปล่อยจนถึงระยะสุดท้าย เพราะฉะนั้นอย่ารอให้ทุกอย่างมันสายเกินไปนะครับ
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์